สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการนะครับคำพยานชีวิตนะครับผมยังคงอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับเพราะว่าในไต้หวันก็มีคนไทยนะครับที่เป็นคริสเตียนค่อนข้างเยอะพอสมควรและหลายคนเองก็มี background ชีวิตที่น่าสนใจนะครับก่อนที่จะมาเชื่อในพระเจ้านะครับวันนี้นะครับจะฟังจากคุณจริงๆเพื่อนๆเรียกว่าคุณอ้อยนะครับแต่ชื่อจริงคือคุณภิพรดา เถียนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่าน
ครับผม คือได้นั่งคุยกันมาช่วงใหญ่ๆนะครับแหมชีวิตดูเดือดเลือดพล่านทีเดียวนะก่อนที่มาเป็นคริสเตียนนะครับจริงๆแล้วคุณอ้อยเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
ชัยภูมิค่ะ
เป็นคนจังหวัดชัยภูมิ
ภาคอีสาน
อำเภอเมืองเลย
อำเภอเมืองค่ะ
นะครับแล้วชีวิตเป็นไงอยู่ทางบ้าน
ก็อยู่ทางบ้านก็คือพ่อแม่ดูแลนะคะ
ทำอะไรกัน เราทำอะไรที่บ้าน
ก็ตอนนั้นก็คือพ่อเขาก็เป็นอาชีพแพทย์ประจำตำบลใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นแพทย์ประจำตำบลครับ
ค่ะคุณแม่ก็เย็บผ้าส่งลูกเรียน ค่ะ อาชีพเย็บผ้า แล้วก็เป็นครูสอน
ครับ
เย็บผ้าในหมู่บ้านด้วยค่ะ
มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องทั้งหมด3 คน ก็มีพี่สาวตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำงาน แล้วก็มีตัวดิฉันเอง
ครับครับ
แล้วก็มีน้องชายเป็นตำรวจ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ทราบว่า มาอยู่ที่ไต้หวัน
ไต้หวันค่ะ
มานานยังฮะ
ก็รวมถึงเท่าวันนี้ก็คือ11 ปี
11 ปี
ค่ะ 11
ตอนที่มาไต้หวันตอนนั้นเนี่ยเรามายังไง มาทำงานเป็นแท็ก
ก็ตอนแรกก็ มาในแท็กค่ะอาจารย์
มาในแท็กก็คือมาทำงานโรงงานก่อน
มาโรงงานก่อนประมาณ4 ปี
4 ปีแท็กนี้ความยาวเท่าไหร่ครับความยาวของแท็ก
ค่ะ แท็กความยาวก็คือของแต่ละแท็กก็คือ3 ปีใช่ไหมคะ
3 ปีทำไมเราอยู่4
3ปี
ปีอะ
เพราะว่าเรา โรงงานแรกนี่เราอยู่2 ปีครึ่ง
ครับ
แล้วโรงงานที่2นี่เราไม่ครบแท็กเรากลับมาเรากลับเมืองไทยเสร็จแล้วก็มารู้จักกับแฟน
อ๋อกลับมา ครับ
รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งคนไทยก็เขาบอกให้ทำเรื่องแต่งมา
ครับครับ
ก็เลยได้ทำเรื่องแต่งมา
ครับแล้วทราบว่าการทำเรื่องแต่งมาแบบเป็นการจ้างแต่ง
รับจ้างแต่งค่ะ
ตอนนั้นหมดเงินไปเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 250,000
250,000 นะครับ
เงินไทยค่ะ
คือประมาณว่าสาวไทยแต่งงานกับหนุ่มไต้หวัน
ค่ะ
นะครับเพื่อที่มาที่นี่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
และมาที่นี่แล้วพี่น้องครับไม่ธรรมดาครับหญิงผู้นี้ได้ทำสิ่งต่างมากมายเช่น
ก็เล่นการพนัน
การพนันที่คนไทยไปไหนเล่นหมด
ใช่ คือที่ร้านนี่คือเป็นเปิดร้านอาหารไทยนะคะ
พอเปิด เราเปิดร้านอาหารไทยด้วยแต่ว่าเปิดบอลด้วยเปิดบอลด้วย
เปิดบ่อนด้วยแล้วก็มีคาราโอเกะขายเหล้าขายเบียร์
ขายเหล้าขายเบียร์
แล้วก็ ขายหวย
ขายหวยอีก
รับโอนเงิน
ซึ่งสิ่งต่างนี้ผิดกฎหมายหมดเลย
ค่ะ แล้วก็ปล่อยเงินดอก
เอาปล่อยเงินดอกเองให้คนไทยกู้
ค่ะ แล้วก็
ผิดดอกเบี้ยตอนนั้นดอกเบี้ยเท่าไหร่เราใช้กัน
ดอกเบี้ย 10% ค่ะ
เอา10%
รายได้ก็
เป็นกอบเป็นกำ
เป็นกอบเป็นกำคือสบายสบายโดยที่ไม่ต้องคิดมาก
พูดง่ายๆว่ารายได้ก็ต่อเดือนเป็นแสนเหมือนกัน
ค่ะแสนครึ่งค่ะพี่น้อง
อยู่ที่นี่แสนขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็ คือก็ตอนนี้ก็คือเป็นเมียน้อยเขาด้วยนะคะ
ยังมีคดีกับ
ตกแล้วก็ประมาณ11 ปีแล้วก็คิดว่าการเป็นเมียน้อยนี่คือเราก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจาก
ครับ
เขาใช่ไหมคะ
ครับเอาเป็นว่านี่ในชีวิตเอาแบบไม่ต้องลงรายละเอียดเนาะ
ค่ะ
คร่าวๆพี่น้องก็พอจะนึกภาพออกนะครับว่าจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเดินทางจากประเทศไทยจ้างผู้ชายไต้หวันแต่งงานเสียเงินร่วม 200,000 กว่าบาทแต่ก็สามารถมาเก็บผลประโยชน์ในไต้หวันไม่น้อยทีเดียวด้วยอาชีพที่ผิดกฎหมายก็เยอะไม่พอ
ค่ะ ค่ะ ทั้งนั้นเลยค่ะ
ยัง มีปัญหาในเรื่องของการล่วงประเวณีเนาะ
ค่ะ
การเป็นเมียน้อยเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าก็อาจจะสร้างปัญหากับครอบครัวคนอื่นด้วยนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับอย่างที่บอกเนาะต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีจะอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องครับถึงแม้ชีวิตเราจะผ่านกระบวนการมาเยอะ นะจะ ติดลบมากขนาดไหนก็ตาม
ค่ะ
แต่เราขอบคุณพระเจ้าคุณอ้อยเนี่ยอยู่วงการตรงนี้เนี่ย มีปัญหาตำรวจบ้างไหม
ก็
เคยมีไหม
มีค่ะ ก็แต่ว่าก็ผ่านได้โดยตลอดเพราะช่วงนั้นยังไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็มาตรวจใบกะม่า
ยังไม่รู้จักพระเจ้ามาตรวจ
มาตรวจอะไรบางคนก็
ใบอะไรนะเมื่อกี้บอกใบ
ใบ ใบถาวรคือบัตรที่ว่าสามารถทำงานอยู่ไต้หวันได้นะคะ
เขาเรียกใบอะไรที่เรียก
ใบกะม่าถาวร
ออกามาถาวรคือสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดชีพ
ค่ะ ตลอดชีพ ค่ะ
คืออันนี้ก็ทุกคนก็อยากจะได้เนอะใช่ไหมเพราะ
ค่ะมันทำยากค่ะ
ทำยากมากโอเคนั้นเดี๋ยวเราคุยช่วงที่2เนาะที่พระเจ้าเมตตาในเรื่องนี้แต่ว่าจนแล้วจนรอดนะครับก็ทราบว่าเจอตำรวจนอกเครื่องแบบมาสืบแล้วก็เข้ามาจับ
ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านเลย
ที่บ้านเลยค่ะ
มาเจอไอ้โพยหวย
โพยหวยกับโอนใบหมายเลขบัญชีโอนเงิน
คือการโอนเงินกลับไปต่างประเทศที่ถือว่าผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายค่ะเพราะว่ามัน
แต่เราทำเองเรารับทำใช่ไหม
เรารับทำเอง
ให้กับคนอื่นใช่ไหม
เราทำเองของเราเองคือของแฟนเขาอะของแฟนเขาให้ทำไง
เอาของเราเอง อ๋อครับ
อืม
ก็นี่คือสิ่งที่เราคลุกคลีมาตลอด ระยะเวลากี่ปีนะ
ที่ทำจริงๆก็ประมาณ5
ที่ทำแบบนี้
ปี
ที่ทำจริงๆแบบเนื้อเน้นๆคือ5 ปีเลย
ค่ะ5 ปีเต็มๆค่ะแบบสบายโดยที่ไม่ต้องทำงานอะไรเลย
ที่อยู่กับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็คือวิถีชีวิตของความหลากหลายเนาะแล้วหลายคนมาก็เป็นคนงานนะครับพี่น้องแล้วทราบว่าคนงานบางคนไปทำงานก่อสร้างก็นี่ผมเพิ่งทราบก็ตกลงมาจากที่สูงก็เสียชีวิต
ค่ะ ข้างบนเสียชีวิต
ก็มีนะครับบางคนก็มาเนี่ยฮะเปิดบ่อนเปิดร้านอาหารมีความหลากหลายทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาฟังในช่วงที่2นะครับของชีวิตคุณอ้อยว่าหญิงผู้นี้นะครับ ได้เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูเจ้าได้อย่างไรสักครู่ครับ